One, two, three, come on!
สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวโช่นอีกคือเก่าครับผม วันนี้ก็สิพาพี่พาน้องมากินตำแตงครับผม ตำแตงกุ้งลวกครับผม แกล้มกับนกกระทาครับผม แกล้มนกกระทาครับผม สุดยอดครับผม นกกระทามาตัวหนึ่งครับผม มาแซ่บๆ นำบ่าวโช่นครับผม ก่อนสิกินครับผม ขอฝากช่องเฮียโช่น Channel นะครับผม ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวโช่นเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม บ่าวโช่นขอขอบคุณครับผม แฟนคลับ FC ทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผม ที่เข้ามารับชมช่องบ่าวโช่นพี่น้อง มา มา มาครับผม กินข้าวนำบ่าวโช่นครับผม ตำแตงกุ้งสุกครับผม แต่ว่ากุ้งก็บ่ได้งัวใส่ครับ เอาเป็นโตเลยพี่น้อง มา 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 มาแซ่บๆ นำบ่าวโช่นครับผม สวยงามเหมือนกันครับพี่น้อง คำแรกแหกหมานครับผม ครับผม สุดยอดครับผม คันเจ้าของตำเองก็สิแซ่บแน่พี่น้อง นัวครับผม แก้มก็บ่มีเลยพี่น้อง เอาเป็นแขนเลยครับผม ตำเป็นแขนเลย มาซดตำแตงนำบ่าวโช่นครับผม คำใหญ่คำโตครับผม ตำแตงแกล้มนกกระทาครับผม ตักแล้วพี่น้อง สดอยู่นะครับผม แซ่บนัว แซ่บนัวครับผม ตำแตงใส่ครับผม สุดยอดครับผม นกกระทาครับผม ตำแตงสดอย่างเดียวครับผม ตำแตงนัวๆ ครับผม แซ่บหลายนกกระทาครับผม กระทาเหลือตัวเดียวสุดท้ายครับผม ยอดครับผม แซ่บครับพี่น้อง เผ็ดๆ แซ่บครับผม ตัวใหญ่ๆ ครับผม คักหลาย คักหลายพี่น้อง ตำแตงครับผม แซ่บปากแซ่บดากคือเก่าพี่น้อง คักหลายครับผม มาครับผม ซดตำแตงกับบ่าวโช่นครับผม สุดยอดหลายครับผม แซ่บนัว แซ่บนัวพี่น้อง สุดยอดครับผม ครับผม มื้อนี้บ่าวโช่นก็ขอฝากช่องเฮียโช่น Channel ครับผม กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวโช่นในคลิปต่อไปครับผม วันนี้บ่าวโช่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ